หน่วยที่ 14 สมาชิกในครอบครัวครั้งที่2สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ เมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การทำกิจกรรมร่วมกับญาตินะคะ ครูเจ้าจะมาบอกเกี่ยวกับ ญาติ ญาติคือใคร ญาติก็คือคนที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา เช่น พี่ น้อง น้า อา ลุง ป้า ปู่ ย่า ตา ยาย การทำกิจกรรมร่วมกับญาตินะคะเด็กๆ เป็นการสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว เวลาที่เราอยู่กันเป็นครอบครัวเราต้องมอบความรักให้กันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเด็กๆ การที่เราทำกิจกรรมร่วมกันกับญาติก็เป็นการสร้างความรัก ภายในครอบครัวเหมือนกันนะคะ กิจกรรมที่เราทำกับญาตินั้น ครูต้นจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น การทานอาหารร่วมกันกับญาติ การทานอาหารร่วมกันกับญาติ เวลาเราทานอาหาร เช่น อาหารเย็น หรือเรามีงานอะไรก็ช่างนะคะ กิจกรรมในบ้านเราก็จะมาทานข้าวร่วมกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการไปเที่ยวร่วมกันค่ะ กับญาติ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เช่น ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยววัด นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันกับญาติ หรือไปวัดเพื่อไปทำบุญ ไปทำพิธีกรรมทางศาสนา เราก็ไปกับญาติได้ เป็นกิจกรรมที่ทำกับญาติได้เช่นกันนะคะ อย่างหนึ่งคือการพูดคุย เวลาที่ตอนเย็นก็จะมารวมตัวกันเพื่อพูดคุย ปรึกษา แล้วก็ทานข้าวด้วยกัน นี่คือกิจกรรมที่ทำร่วมกับญาตินะคะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมร่วมกันกับญาติแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ เมื่อเด็กๆได้หนังสือเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดแล้ว เด็กๆจะเห็นรูปภาพมือ คำสั่งก็คือ ให้เด็กๆโยงเส้นรูปภาพที่เหมือนกัน เมื่อเด็กๆโยงรูปภาพที่เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ